อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้น ว่าสมมติผมเอาภาพที่มันยัวเยี้ยเหล่านั้นนะเลือก Cloud Provider บางเจ้าเนี่ยหรือว่าเลือก Technology Provider บางเจ้า มาพลอตตาม tiering ต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องย้ำว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะผมแค่ยกตัวอย่างบางอันให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นอ่ะก็จะเห็นว่าสมมติเราดูในการทำ Marketing Automation อย่างเงี้ยหรือว่า ซี อาร์ เอ็ม อย่างเงี้ยก็จะเห็นว่า Cloud Provider ก็มีอยู่หลายเจ้า Microsoft ก็เป็นหนึ่งในเจ้าที่นำตลาดอยู่นะฮะหรือว่าการทำ Content Production Cloud Service อย่างเงี้ยก็จะมีอยู่หลายเจ้า มี Sitecore SharePoint ก็เป็นหนึ่งใน technology ที่ทำได้เหมือนกันนะรันโดย Azure คราวนี้เดี๋ยวผมคั่นเบรกนิดหนึ่ง เวลาเราพูด Cloud อย่างเงี้ยจริงๆ คนใช้ Cloud ไม่ได้เป็นจะเป็นต้องเป็น ไอ ที Manager อย่างเดียว คนทั่วไปเราก็ touch Cloud ทุกวันอยู่แล้ว อย่างเช่น Hotmail Gmail ทุกวันอยู่เงี้ยที่เราใช้อยู่ก็คือ Cloud Visualization ที่เราใช้ที่นิยมก็จะมี Power บี ไอ Tableau พวกนี้ก็เป็น Cloud นะ ก็จะอยู่ในเลเวลที่เป็น Visualization Analytics ก็จะมีของ Google นะฮะจนไปถึงของพวก Ahrefs Moz หรือว่าการซื้อ ad อย่างทุกวันถ้าใครบางคนมีร้านเบเกอรี่ของแฟนอย่างเงี้ยรัน Facebook Ad อยู่ พวกนี้ก็เป็น Cloud นะ ถ้าเป็นของ Google ก็จะเป็น Google AdWords แต่ว่าการทำ Marketing อย่างเงี้ยเราใช้ Cloud โดยที่ไม่รู้ตัว แต่ว่าในเลเวลที่เรา touch กันบ่อยๆ อาจจะเป็นเลเวลที่แบบ scale เล็ก เอส เอ็ม อี แต่ถ้าเราพูดถึงโลก Enterprise อย่างเงี้ยบริษัทหนึ่งที่พนักงานแบบเป็นหลักพันคน Business Size เขาเป็นหมื่นล้านอย่างเงี้ยดังนั้นการนั่งกดปุ่มใน AdWords การนั่งกดปุ่มใน Facebook อย่างเดียว run business ไม่ได้แน่นอน เขาก็เลยต้องให้ Engineer หรือว่า System Integrator เนี่ยเข้าไปลิงก์โยงใย technology เหล่านี้ให้มันอยู่ใน Enterprise Architecture เดียวกันนะฮะดังนั้นข่าวดีของเราอย่างเงี้ยเนื่องจากงานนี้เป็นงานของ Microsoft ผมก็บอกข่าวดีว่า Azure เนี่ยคือ technology หนึ่งที่รองรับการ integrate ได้หลาย stack มาก เราเข้าไป consult ลูกค้าบางเจ้าอย่างเงี้ยเขามักจะบอก เรียกว่าเป็นแบบ popular question ก็คือบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ใช้ Microsoft อยู่ แล้วผมจะเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม Microsoft ได้ไง จริงๆก็ต้องบอกข่าวดีว่า พอมันย้ายจาก on-premise มาเป็น cloud เนี่ยทุกอย่างมันเชื่อมได้ง่ายมาก มันเชื่อมผ่าน เอ พี ไอ แม้ว่าแพลตฟอร์มเดิมปัจจุบันอย่างเงี้ยพวกเราจะใช้ที่เป็น non Microsoft แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอา Microsoft ลงไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันเชื่อมโดย เอ พี ไอ ดังนั้นพอเรา move ทุกอย่างจาก on-prem เข้ามา on cloud เนี่ย มันทำให้ทั้ง ไอ ที ทั้ง Marketing อะรักกันมากขึ้น operate กันได้ง่ายขึ้นนะฮะ อันนี้คือข่าวดีที่มันเป็นเหมือนแบบอยู่ในหัวข้อหนึ่งของ Future of Work อย่างเงี้ย พวกเรามีความสุขในการทำงานมากขึ้น เพราะ technology เรา enable ให้มันชีวิตเราดีขึ้นมากนะครับ คราวนี้ขออนุญาตอธิบายว่าทำไม Digital Marketing มันถึง disrupt อีกทีหนึ่ง ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมทำงาน Marketing มาตลอด ตั้งแต่สมัยเป็น Traditional Marketing จนสมัยที่เป็น Rising of Digital Marketing ถ้าพูดตามเนื้อผ้าตรงๆเนี่ยทีม Marketing อ่ะมักจะโดน underrate มากกว่าทีม Sales เสมอ อันนี้ก็พูดตรงๆนะ แม้ว่าทีม Marketing ทำงานหนักกว่าเซลล์ก็ตาม Marketing เงี้ยจัดอีเวนท์ทีหนึ่งมาตั้งแต่เช้าตรู่เซลล์อาจจะ สิบโมงเพิ่งตื่นออกจากบ้านไปทำงาน แต่ว่าท้ายสุดจบปีอย่างเงี้ยเซลล์ได้ recognition ที่ดีกว่า เพราะอะไรฮะ เพราะว่าการทำเซลล์อย่างเงี้ยมันวัดผลได้ในอดีต แต่ว่าการทำ Marketing มันวัดผลไม่ได้ ดังนั้นจุดข้อแรกในการทำ Digital Marketing ที่มันสำคัญที่สุดอย่างเงี้ยถามว่าทำไมเราต้องใช้ Expert เข้ามาทำ เพราะว่า Digital Marketing มัน need การวัดผล ซึ่งเป็นสิ่งที่ Traditional Marketing ทำไม่ได้ ดังนั้นเวลา เอเจนซี่เข้ามาเสนอพวก ad cool ๆดูชิคๆอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญของ Digital Marketing นะ สาระสำคัญของ Digital Marketing คือทำไงให้เงินที่จ่ายทุกบาทมันวัดผลได้ สิ่งนี้ Marketing Cloud เข้าไปช่วยได้ การ track customer journey ในทุกๆ step รู้ได้เลยว่า customer group เนี่ยอ่า target ไปอย่างเงี้ยได้ อาร์ โอ ไอ เท่าไหร่ cost per acquisition เท่าไหร่นะฮะอันนี้คือ key point ที่สำคัญที่สุดของ digital marketing นะครับ automate ได้ทำให้ไม่ต้องใช้คนเยอะ ใช้คนได้น้อย แล้วก็ท้ายสุด scale ได้ ไม่ต้องห่วงเรื่อง on-prem infra เท่าไหร่ละอยากจะ scale แล้ว scale เนี่ยไม่ได้เป็นหน่วยวันนะฮะ เป็นหน่วยนาที ถ้าเรารู้ว่าอีกชั่วโมงข้างหน้าจะมีคนเข้ามาจองตั๋วในเว็บไซต์เป็นล้านคนอย่างเงี้ย on เราใช้ on-prem อย่างเงี้ย scale ไม่ได้ทันทีแน่นอน แต่ถ้าใช้ on cloud scale ได้หนึ่งนาทีสบายมาก อันนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่ของการทำ marketing นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งว่าคนเรามักจะเข้าใจเสมอผิดนะฮะว่า Digital Marketing คือ Online Marketing อันนี้ก็ต้องเรียนว่ามันไม่ใช่นะฮะ Online Marketing คือภาพเล็กๆของ Digital Marketing Digital Marketing คือ New Normal ของการทำ Marketing ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ G-able เรามาออกบูธนะฮะ เดี๋ยวน้องๆเขาก็จะเก็บนามบัตรเก็บ questionnaire ไป Offline Marketing ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะฮะ Digital Marketing ไม่ได้แปลว่าเข้ามาแล้ว Offline Marketing จะหมดไป แต่ว่าที่เราได้ lead จากออฟไลน์มาเนี่ย เราอัปโหลด lead เข้าขึ้น cloud เข้าขึ้น ซี อาร์ เอ็ม Cloud ซึ่ง ซี อาร์ เอ็ม Cloud เนี่ยอยู่ภายใต้คอนเซ็ปต์ของ Digital Marketing แทนที่จะเก็บไว้ในเป็น paper กองไว้นะเดินไปให้เซลล์อย่างเงี้ย ล้าสมัยแล้วก็ขึ้น cloud หมด แล้ว lead จาก cloud ก็ถูก assign ไปให้เซลล์แล้วก็กลายมาเป็น reporting visualization ให้ manager ตามงานเซลล์ได้ อันนี้ก็เป็นโลกของ marketing ยุคใหม่ ดังนั้น ไอ ที กับ Marketing ต้องทำงานด้วยกัน เราก็ย้ำอีกทีว่า Digital Marketing ไม่ใช่ online Marketing ออนไลน์เป็น part เล็กๆของ Digital Marketing นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งว่า อันนี้คือ Marketing แบบเก่า นึกอะไรไม่ออกก็เอาดารามาถ่ายรูปคู่กับสินค้าไว้ก่อนทำ viral ad ไว้ก่อนนะฮะ อันนี้หมดยุคไปแล้ว นะครับ ก็จะเห็นว่ามีโอเปอเรเตอร์บางเจ้าเอาดาราเบอร์หนึ่งมา แต่ว่ายอดขายก็อาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่า Marketing ยุคใหม่ก็คือว่าทำไงก็ได้ให้ serve Marketing Story ถูกใจลูกค้ามากที่สุด ดังนั้นจะเห็นว่าแบรนด์ชั้นนำอย่าง Uber Agoda Airbnb เขาไม่เคยต้องใช้เซเลบมา มาทำ ad เลย แต่ว่าเขามี system ในการทำ customer journey ได้ดีมาก perfect มากนะครับ ขออนุญาตกลับมาที่ G-able อยู่นิดหนึ่ง เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องเทรนด์นะ ถามว่าบริษัท G-able วันนี้เรามา เรามีอะไรมา offer บ้าง นะครับ มีคนบอกว่า เอส ไอ กำลังจะตาย ก็ จริงครึ่งหนึ่งผิดครึ่งหนึ่ง มันไม่ตายถ้า เอส ไอ เราปรับตัวนะฮะ โดยเฉพาะเมื่อโลกเข้ามาสู่ cloud แล้วเนี่ย G-able เราเป็น เอส ไอ แต่ว่าท้ายสุดเราเป็น เอส ไอ ที่ต้องเข้าใจ vision ของลูกค้าด้วย แล้วก็เป็น Agent of Change ให้กับลูกค้าได้ ดังนั้น G-able อะเวลาเราทำโปรเจกต์อย่างเงี้ย เราทำตั้งแต่ Vision Strategy ซึ่งในภาพรวมเนี่ยเราวาง Digital Strategy ให้ Digital Strategy เนี่ยก็แตกเป็นประเด็นหลักๆ ก็คือ Corporate Strategy Marketing Strategy แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ Platform Strategy พอมี Strategy แล้วเนี่ยมันก็กลายเป็น level ของ Platform ก็คือการทำ implementation Buzzword ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คือว่า G-able เราทำหมดนะฮะตั้งแต่การทำ ซี อาร์ เอ็ม Omni-Channel จนไปถึงการทำ Advanced Technology นะฮะ แต่คราวนี้ Platform without vision without ความเข้าใจด้าน business อย่างเงี้ยมันกลายเป็น cheap product ซึ่ง เราก็อาจจะหา value กับมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ดังนั้น แพลตฟอร์มมันจะขาด vision ไม่ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องจบด้วยการทำ execution ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้เราติดตั้ง ไอ ที Infra จบงานเราแล้ว ติดตั้ง Cloud System หมดงานเราแล้ว ก็ เราคิดแบบ paradigm เดิมก็ไม่ถูก ก็ต้องทำ execution ให้กับลูกค้าด้วย ดังนั้นโลกในอดีตเนี่ยเวลา เอส ไอ implement ระบบให้กับลูกค้าเนี่ยเรา implement ตามสเปค อยากได้เซิร์ฟเวอร์แบบนี้ rack เท่านี้ ซี พี ยู เท่านี้อ่ะจบงาน แต่ว่าปัจจุบันอย่างเงี้ยเราก็มองแบบนั้นไม่ได้ เราก็ต้องมองว่าติดตั้งระบบนี้แล้ว อาร์ โอ ไอ ที่เรา gen ให้กับลูกค้าได้เท่าไหร่ ติดตั้งระบบ Digital Marketing ให้กับลูกค้าเนี่ย Cost per acquisition ลูกค้าเนี่ยลดลงจาก ห้าร้อย บาทเหลือ สองร้อย บาท มันกลายเป็นว่าเราเปลี่ยนจาก commit spec เนี่ยเป็นเปลี่ยนเป็นการ commit business performance อันนี้คือ role ของ เอส ไอ ที่เปลี่ยนไปนะฮะ ก็เลยใช้คำว่าตอนนี้ G-able คือ Digital Transformation Agent ไม่ใช่ เอส ไอ เหมือนเดิม แต่ว่ายังมีพื้นที่ได้มาจาก background เอส ไอ อยู่ นะครับ เพราะว่าเวลาเราพูดถึง Digital Marketing อย่างเงี้ย สำคัญที่สุดก็คือ การทำ Digital Transformation อย่างเงี้ยเราอาศัย Silo Discipline ไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องที่เราพูดกันแบบเป็น buzzword เป็น hype เราจบนะ แต่ว่ามันเป็นงานช้างเลยทีเดียวที่จะทำ Digital Marketing ดังนั้นการทำโทษทีการทำ Digital Transformation ดังนั้นการทำ Digital Transformation อย่างเงี้ย จะต้องอาศัย Multi Discipline ที่ integrate System ที่มันซับซ้อนเนี่ยกลายเป็น one platform แล้วก็ enable execution ให้กับฝั่ง business ได้ แล้ว serve vision ที่มาจากผู้บริหารทุกคนนะอันนี้ก็คือ offering ที่ G-able เนี่ยสามารถให้กับลูกค้าได้นะครับ part นี้ก็จะลอง demo ดูคร่าวๆว่าที่เราพูด conceptual เนี่ย มันกลายเป็น deliverable ยังไงได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาเราพูดถึงการทำเว็บไซต์อย่างเงี้ย ทำไม Cloud Technology ถึงสำคัญ มี e-commerce หลายเจ้าในไทยบ่นว่าสู้ต่างชาติไม่ได้ เพราะเงินน้อย จริงๆ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เงินน้อย ประเด็นที่ว่าคุณไม่ได้เก่งเรื่อง engineering ต่างๆ ค่าเฉลี่ยของเว็บไซต์ไทยในการ run Google Score เนี่ย เต็มร้อยนะส่วนใหญ่จะได้ประมาณนี้เราจะไปแข่งกับต่างชาติได้ไง คุณไม่ได้สนใจเรื่อง Cloud Technology เลย เนี่ยถ้าดีหน่อยก็จะได้ประมาณ สี่สิบ ดังนั้นเว็บไซต์ที่โหลดไม่ทันภายในสามวิอย่างเงี้ยไม่ต้องทำ e-commerce เลย ก็คือแพ้แน่นอน อันนี้บอกได้ตามตรง แต่ว่าถ้าเราไปดูเว็บชั้นนำอย่างเงี้ยเขาโหลดภายในสามวิหมด ดังนั้น Cloud Technology สำคัญมากที่จะ enable เนี่ย ให้เว็บเนี่ยโหลดได้เร็ว แล้วก็ run e-commerce business ได้ง่ายนะ แล้วก็ต้องย้ำว่าปัจจุบันเว็บไม่ใช่แค่ corporate profile นะ เว็บนี่คือ serious business เลย เพราะคนไม่ดูทีวีแล้ว คนนึกอะไรไม่ออกก็เปิดเว็บดูก่อนนะ แน่นอน G-able เราทำให้ เป็นสีเขียวได้ทุกอัน อันนี้ลองไป test ได้เลย เรา bet ให้ทุกคน test real time ได้ G-able ได้สีเขียวทุกตัวนะครับ ดังนั้นนี่ก็คือตอกย้ำอีกครั้งว่า Marketing กับ Engineer เนี่ยต้องรวมเป็นทีมเดียวกัน ถ้าเว็บ e-commerce ได้สีเขียวทุกตัวรับประกันว่าแข่งกับต่างชาติได้แน่นอนนะ ดังนั้นการทำให้เว็บได้สีเขียวทุกตัวก็ต้องอาศัย engineering skill สูงมากนะ อันนี้เรากล้า bet ได้เลยว่าในเมืองไทยเนี่ยถ้าเป็นเว็บที่มี rich media เนี่ยเราได้สีเขียวทุกตัวเนี่ยมีไม่ถึงสิบเจ้า G-able เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้สีเขียวแค่เว็บ speed อย่างเดียวนะเรื่อง security เราก็ไม่ละทิ้ง ส่วนใหญ่ speed กับ security อย่างเงี้ยมันมักจะขัดแย้งกัน แต่ว่าทำไงให้มันได้สีเขียวทั้งสองอันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย ตอนนี้เราใช้ เอส เอส แอล test อย่างเงี้ยก็ก็ได้ A บวกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราไม่ละทิ้ง ครับ หรืออีกแอปพลิเคชันแบบหนึ่งก็คือเราทำ Marketing Analytics อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า เราใช้ระบบเนี่ยในการเก็บ ad ของอสังหาทุกเจ้าในตลาดนะฮะ อันนี้ก็ถูก power โดย Azure Cloud อยู่ข้างหลังนะ แต่ว่าโปรแกรม on top เนี่ย G-able เราเขียนขึ้นเอง นะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ Microsoft มาก เพราะว่าน้องที่เขียนทีมนี้เป็นน้องที่ชนะโปรแกรมของ Microsoft Imagine เขานะ เราเขาก็มาเขียนโปรแกรมตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำได้หลายอย่าง Social Monitoring ก็ทำได้นะครับ หรือว่าทำ Channel Ad Integration Automation อย่างสมัยก่อนเนี่ยสมมติเราจะซื้อ Ad Facebook Google Instagram ต้องแยกไซโลกันมาก แต่ว่าปัจจุบัน Marketing ทำงานได้ง่ายขึ้นกดปุ่มที่ interface เดียวจบเลย นะครับ ก็ชีวิตน่าอยู่นะครับ หรือว่า set logic ในการทำ email marketing ไม่ต้องมานั่ง manual ส่งทุกครั้ง อันนี้ก็รบกวนทุกท่านไป visit booth G-able ได้นะ สมมติฝากนามบัตรไว้ปุ๊บอย่างเงี้ย อีกไม่นานเราก็จะได้รับอีเมล nurturing จาก System ของ G-able นะฮะ ทุกวันนี้ที่ G-able เราทำให้กับลูกค้าเนี่ยเราทำให้กับของเราด้วยนะฮะ ดังนั้นของเราเนี่ยเป็น proof of concept ก่อน นะครับ หรือว่า visualization นะฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ report ลง spreadsheet แล้วนะ ทุกอย่าง visualization จบในตัวนี้ในการทำ digital marketing ad ต่างๆ หรือว่าในการดู server performance อย่างเงี้ย traffic performance อย่างเงี้ย จบใน dashboard ตัวเดียวกัน นะฮะ อันนี้ก็เป็น feature of ที่ที่น่าอยู่นะฮะ นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามัน integrate ทุกอย่างผ่าน cloud system เดียวกันนะฮะ เห็นเงินหมดว่าจ่ายอะไรไปได้เท่าไหร่ คุ้มไหม นะ ทำให้ทุก business function เนี่ยอยู่ on top มันได้หมด อันนี้ก็ถูก power โดย cloud system ที่อยู่ข้างหลังนะครับ dashboard sales ทำ lead scoring ได้นะครับ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายแล้วครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของ cloud system ที่วันนี้ G-able สามารถ integrate ให้เนี่ย ก็ย้ำข้อเดียว no one left behind no one left behind คือว่า จะไม่มีการทำให้เกิดไซโลในองค์กรเด็ดขาดเพราะว่าทุก technology stack ในองค์กรเนี่ย G-able integrate ได้ผ่าน cloud technology หมด ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะ ถ้าปัจจุบันคุณไม่ได้ใช้ Microsoft เรา integrate ให้ได้ นะครับ อันนี้ก็ทวนอีกทีนะว่า G-able เราทำตั้งแต่ level vision implementation จนไปถึง execution นะครับ อันนี้ก็ฝาก key takeaway นะก็ถ้าใครหลายคนคิดว่าน่าจะรู้จัก G-able อยู่แล้วนะ แต่ถ้ายังไม่คุ้นเคยก็เข้าไป follow fan page ของเราได้ แวะเข้าไปใน g able dot com ได้ หรือว่าอยากให้เราเข้าไปพบปะนะเพื่อ consult consult ตอนแรกก็เป็น free offer นะ ไม่ต้องห่วงไม่ได้คิดตังค์อะไร ก็เข้าไปพูดคุยได้สบายๆ ก็อีเมลมาหาเราก็ได้ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะตอบกลับภายในหนึ่งวันทำการ หรือว่าถ้าอยากจะ get connect กับผมเป็นการส่วนตัวก็ connect ผ่าน LinkedIn มาได้เลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ก็ฝาก G-able Digital Transformation Agent ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณประณต กาญจนศูนย์จากบริษัท G-Able เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะในลำดับต่อ